ตนาพระรัตนามาบอกว่า ครูถ้วยไปไหนคะ แล้วพอพอพอเขาตอบมาป้ารัตนาก็สับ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 
สับสับเลย
อ่ะเราบอกคุณช่วยไปไหนคะก่อน
แต่นะ
โอ้ยอย่าอย่ามาสอนอย่างนี้เลยนะ
สับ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 
สับ
บรรยากาศไม่ดีนะ
สับสับ
ไหนสับสับ
ป้า
พูด
สับไหน
ป้าสับสับก่อนสับสับก่อนเลยไปละไปสับสับก่อน
ดีๆเลย อะไร ไม่ต้องมาสอน
สับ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 
อ้าว
โอ้ย
สับก่อนถ้าไม่สับเขาเขาสับป้านะ
ชีวิตจริงแล้ว อุ้ยเฮ้ย ทุกคนฟังไว้นะอีนี่พูดไม่เป็นความจริงเลยศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
โอ้ยแล้วนี่จะจะกำกับได้ไหมเนี่ยว่าเอ
เอ้
อ
ยนี่
ต้องเจอแบบนี้เลย
เจ๊จะเจ๊จะสวดกับพระนะให้ทำความ
ค่ะ
ไปบอกหมอปลาดีกว่า
ศักดิ์สิทธิ์ให้
อุ๊ย
เล่นหนังไม่ดี
อุ๊ยเขาบอกว่าเจ๊
ไปบอกหมอปลาเล่นหนังไม่ดี
มึงก็ไปบอกคือมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
เออ
โอ้ยจะติด
โดนขนาดนั้นเลยไปไหนคะเนี่ย
ป้าไม่เล่นหนังให้หน่อยเหรอ
เนาะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถรอแป๊บนึงต้องรอพี่พจน์อานนท์ก่อนสิคะ
โอเค ค่ะ
ค่ะ บอกว่าอะไรนะ
พาไปข่มขืนอุ้ย
ใครจะพาไปข่มขืน
นี่แหละปากอย่างเงี้ยพระรู้ดีใครเป็นยังไงศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
พระทำกางเขนให้เลยที่บ้านเนี่ย
ใครจะพาไปข่มขืนนะครับ
ไม่ได้บอกคนหรอกนะ
คนแบบนี้สับผู้ชายอะ
โอ้ยเธอเป็นคนดีคนเดียว
เอาพูดจาดีๆก็ได้นี่ทำไมต้อง
ดีสิคนดีคนเดียวอ่ะ
ทำไมต้องมีอารมณ์อยู่ล่ะ
ทุกคนฟังไว้นะอีนี่พูดจาหมาไม่แดกกับฉันนะ
อะ เออพูดจาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายคือความจริง
เออแล้วคนนี้ล่ะคะ
คนบ้านตายนะโอ้ยรวมตัวกันเลยถือปืนน่ะ
ฉันก็มีญาติพี่น้องเหมือนกันโกตงโกนุ้ยโกยุ่น
อุ้ยเขาใหญ่นะเจ๊ โอ้ควายว่ะไม่ได้ออกมาตรงนี้ตรงนี้โอเค